สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนฟิล์ม รัฐภูมิลงพื้นที่ตามเรื่องหมูแพง เรียกได้ว่าช่วงนี้หลายคนนั้นได้เจอกับปัญหาที่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ต่อผู้บริโภคในขณะนี้เลยก็ว่าได้สำหรับกรณีวัตถุดิบหลักในการบริโภคอย่างหมูขึ้นราคาสูงมากทำให้ประชาชนลำบากเป็นอย่างมากด้านดาราหนุ่มที่ผันตัวลงการเมืองอย่างฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์ก็ได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามเรื่องปัญหาหมูขึ้นราคาในทันทีแต่งานนี้กลับมีโมเมนต์ที่ทำให้เจ้าตัวถึงกับคุมสติไม่อยู่เมื่อได้ยินประโยคที่ว่าพี่ฟิล์มขอถ่ายรูปหน่อยค่ะก่อนที่หนุ่มฟิล์มจะทยอยปล่อยภาพหล่อๆลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าลงพื้นที่ติดตามเรื่องหมูแพงอยู่ๆได้ยินเสียงพี่ฟิล์มขอถ่ายรูปหน่อยค่ะผมก็คุมสติตัวเองไม่ได้เลยมันเกิดขึ้นเร็วมากฮ่าฮ่าฮ่าเรียกได้ว่าปลุกสัญชาตญาณความเป็นซุปตาได้ในทันทีไม่ว่าจะขอถ่ายกี่รูปก็ไม่ติดพร้อมโพสท่า inner จัดเต็มแชะภาพหล่อๆฝากแฟนๆได้ตลอดเลยละครับงานนี้ก็มีแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายตกใจหมดเลยนึกว่ามีอะไรโทรเรียกว่าเป็นการเรียกรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนในช่วงเวลานี้ได้อยู่นะครับเนี่ยท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากเวรินิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ